แนะนำเด้อนะครับ ผมนี่คืออดีตกำนันรู้จักแล้วล่ะนะครับ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านรู้จักแล้ว อันนี้กำนันว่าปีเด้อ ตำบลขัวใหญ่เฮา กำนันว่าปีมันช่วยนะครับ อันนี้คือสารวัตรกำนันนะครับ สารวัตรอเนก พิลาแสนนะครับ อันนี้ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยสถิธร พันวันเนาะ บ่ทันได้เปลี่ยนเป็นสาลีกุล ผู้ช่วยสถิธร พันพรนะครับ วันแค่นั้นแหละ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้หนึ่งติดภารกิจนะครับ ดูแลทางอำเภอ มื้อนี้ทางอำเภอมีงานนะครับ เป็นงานปิดงานสปอร์ตในกีฬานะครับ ก็เลยขออนุญาตอยู่พุ้นนะครับ ซอยงานทางอำเภออยู่นะครับ มาบ่ได้ ผู้ต่อไปนะครับ สารวัตรกำนันคือกันนะครับ กับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านค้อคำนั่นละนะครับ สารวัตรเมียนะครับ ต่อไปนี่เอิ้นเล่าสารวัตรใหญ่เด้อ ท่านสารวัตรใหญ่นะครับ สารวัตรลำไพนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะ ต่อไปก็อยากให้ทางท่านกำนันนะครับ ตำบลขัวใหญ่คนใหม่นะครับ เพิ่งมาแทนผมนะครับ ผมหมดวาระ 60 ปีเนาะ จะเป็นเขาก็บ่ให้เป็นเนาะนะครับ เนื่องจากว่าอายุเฮาฮอดแล้วนะครับ ฮอดวาระแล้ว บ่แม่นฮอดไขเด้นะครับ ฮอดวาระแล้วนะครับ ให้ท่านกำนันว่าปีนะครับ ได้พบปะกับพี่น้องชาวตำบลขัวใหญ่เฮานะครับ หลังจากพบปะแล้วก็ให้ท่านกำนันได้กล่าวเปิดงานนะครับ เนื่องในงานของวันเกิดของบอสนกพงศกรเฮานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านกำนันว่าปีนะครับ ได้พบปะกับพี่น้องชาวตำบลขัวใหญ่เฮา เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลขัวใหญ่หรือ FC ของบอสนกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณเนาะค่ะ ที่ปรึกษา เพราะว่าเราเป็นกำนัน เราก็มีโอกาสได้เป็นกำนันก็ขอขอบคุณค่ะ ทางท่านกำนัน อดีตกำนันเนาะค่ะ ประมวล ศรีอินทร์เงา ค่ะ ที่เป็นที่ปรึกษาให้กำนันเนาะค่ะ ก็ขอสวัสดี FC หมอลำบอสนกเนาะค่ะ ทุกคน ไม่ว่าจะมาจากกรุงเทพฯ หรือจะมาจากต่างจังหวัด มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของบอสนกเนาะค่ะ ก็ขออวยพรให้บอสนกเนาะค่ะ ให้มีงานเข้ามาหลายๆ ให้มี FC ฮักบ่ขาดเนาะค่ะ ให้มีพลังขึ้นมา แล้วก็ไปงานไสก็ให้ได้รับงานตลอดเนาะค่ะ เพราะว่าบอสนกก็สร้าง บุญบารมีไว้หลายก็ขออวยพรให้ลูกเนาะค่ะ บอสนกก็คือลูกชายให้มี งานเข้ามาหลายๆได้เงินหลายๆเนาะค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ FC นกพงศกรเนาะค่ะทุกคนที่ให้การสนับสนุนบอสนกมาตลอดแล้วก็ให้ สนับสนุนตลอดไปเนาะค่ะวันนี้ก็ ขอ เป็นนิมิตหมายที่ดีก็ขอเปิดการแสดงของ ดอกไม้ <laughs> เปิดการแสดงของบอสนกเนาะค่ะมื้อนี้เป็นกำนันใหม่ความเบากับว่าท่านใดปานไหนเนาะค่ะก็ขอ เปิดการแสดงได้เนาะค่ะณโอกาสนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ บอกเก่งมากกำนันเอาเชิญครับทาง นักดนตรีเขาพร้อมแล้วเนาะ
เอานะครับพี่น้องครับก่อนสิทำการแสดงนะครับจากทีมงานดอกเหมยนะครับเมื่อนี้นะครับจากหัวหน้านกพงศกรนะครับพร้อมกับดีเจเบาชัยบุตรนะครับเพิ่นสิมามอบนะครับ
ผู้ใด ผู้ใดดี
แนวซอยเหลือพี่น้องประชาชนแถวอำเภอกูแก้วบ้านเฮานะครับมอบเครื่องตัดทาง
แม่นครับ ครับผม
นะครับให้กับ ผมไม่ทราบว่าสมาคมหรือว่าเป็นมูลนิธินะครับที่จะมารับมอบในวันนี้
มูลนิธิ กู้ภัย
นะครับ
กูแก้ว
เอิ้นกูดีๆแน่วิธีก่อน
โอ้ย อันจะว่างแต่ก็ซื้อวางได้ก็
ดีเจเบาชัยวุฒิครับ
เอาบาวเสียบุญจะไหน
โอ้ดังแห้งขึ้นยังนี่ชื่อเสียงคน10 ปีที่เราโยมเพื่อบันไทยนี่
นี่ตีบาวเสียบุญน่ะ
จนว่าฮอดอำเภอศรีดาครับ
เอามันว่าจังสั่นมันว่าจัง
อย่าง
เนี่ย เสีย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
ครับ
อาการตอนนี้คือโทษใครไม่ได้โทษทุกคนที่ไปแห่ด้วยกันนะครับ สามารถม่อมไข่เมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับ ปีนี้ดีใจที่ได้มาพอพี่น้องด้านหน้าเวที ปีที่ผ่านมาแม่กิโน่นเนี่ยกับโบจักบ่รู้เรื่องเลยครับผม เมาตั้งแต่รถแห่นะครับเป็นต้นมานะครับอันมานู่นมานู่นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ลำบะนูน
เออ
เฮ้ย กินนู่น
กันนอกเนาะเฮ็ดได้นะครับมื้อนี้ก็มื้อนี้ดีใจที่สามารถที่จะบืนขึ้นมาบนเวทีนี้ได้ก็ดีใจแล้วนะครับ
ครับ
กะมื้อนี้ นะครับ
ครับ
พ่อสิมามอบนะครับ เครื่องตัดทาง
ใช่ครับ
ให้กับมูลนิธินะครับ เกี่ยวกับ เครื่องเดียวก่อน
กูภัยกูภัย
กู้ภัย
อำเภอกูแก้วของเขา
ของ อำเภอกูแก้ว
เอาน้องๆกูพายุใสเชิญนะครับผมเชิญบนเวทีนะครับ
นะครับ เรียนเชิญ
น้องๆกู้ภัยเชิญบนเวทีนะครับ
เอาเนี่ยถาแล้วมามามาเอามาเลยล่ะเอามาเลย
อาทิตย์
มาละมาน้องเป่ามาบอ
เออ
โอ้ย
น้องเป่ามาบอ
เอ๊ะ ผัวเจ้าพ่อเนี่ยบักแรกอ่ะ
บอละ
อย่าบอกเป็นตัวทิพย์ตัวแดนเด้อไอเดียว
เพื่อออกหนาบอน้อง
เอาเชิ ญหัวหน้านกนะครับ
เอาก็ขึ้นสิแบก
เอา
เชิญ
เดี๋ยวเบิ้งได้หน่อยกูให้มิตรลูกตลาดจะของออกมามันเบิดลูก
แมน ออกมาออกมาทุกคน
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาทุกคนครับ
มาแบบเป่า
เออเป่า
มาแบบบ้านออกมา
น้องเป่าก็เนาะ
เออมีตะปูหล่อๆนี่พี่น้องสวดๆไอ้กูไพ่กูแก้วพาผมลูกหลานนกพงศกรครับแล้วก็ลูกหลานบอสนุนะครับ
หลัง6 ทุ่มเตรียมรถไปเลยเด้อ
ไม่ยังอ่ะ
แกแล้ว
เอาไปส่งกูบอกพูดน่ะว้าวเด็กหน่อยกูไปกูแก้ว
โอเค ยางไปเมื่อไกลๆดู ยางไปเมื่อไกล
โอ้โอ้โอ้ยผักเอ้ย
ๆมามองเทียงตัด
เดี๋ยว
ฮะ
ก่อนสิกันมามอบของสุบหวีให้เราหวีหัวในเตี๋ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
หนู
ว่า
อย่าคิดว่าจะของเป็นรถจะหน้าได้จะของเป็นงอกปลา สิมาเลือกครูว่าได้เด้
ไม่ได้ อันนี้ร้านบักลิโอ
เออ
เบ้ายังไม่ได้
เอาพร้อมได้อยังเดียว
บักลิโอมันติยองฉัน
โอ้
มันติบีบข้อฉันที่ อามีแต่น้องๆครับนี่
ครับผม
ก็ดีใจครับที่น้องๆเยาวชนของอำเภอกู่แก้วนะครับ ที่สละเวลา ที่จะไปหา จีบผู้สาว ไปหาสูบมา
เออ
ไปหาสูบซ่า แต่ว่าน้องๆทุกคนที่นี่คือ เป็นเยาวชนที่สุดยอดมากคือ
ใช่
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนั้นนะครับ ก็
แมนครับ
สละเวลาตัวเองมาเพื่อที่จะเพื่อสังคมนะครับสำหรับ
ครับ แม่นตอนที่บอสหนูกับบอสนกบอสท่านได้บอก
ครับ
เครื่องตัดทางให้น้องๆก็ค่อย support ตลอดเวลาเปิดเวลาปิดฤดูกาล
แมนครับ
นะครับผม
ครับนี่ก็
เอาบอสนุแบกน้องๆคือมามอบเลยแบกเครื่องตัดทางครับ
วันนี้ก็เป็นถึงวันที่เราเคยรับบริจาคกับพี่น้องแล้ว
ใช่ครับ
เป็นยอดเงินที่เหลือทั้งหมด 144,000 บาทจำได้เลยครับ
ใช่
144,000 บาทที่พี่น้อง
ตอนรถแห่อยู่บ้านพัก
ตอนรถแห่ยุบัตรพัก
แม่ครับ
ทีนี้นะครับน้องๆบอกว่าอยากได้เครื่องตัดทาง
ใช่
ใน ช่วยในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
เราก็เลยได้เอางบประมาณนั้นออกมา ให้กับจัดซื้อให้กับน้องๆเป็นจำนวนเงิน 124,000 บาทนะครับตัวไหนพี่น้องนะครับ
อ่า สวย พี่น้องครับเหลืออีกจังหวะเนี่ย
เหลืออีก 20,000 บาท
เหลืออีก 20,000 บาทเดี๋ยวไอ้15 ฮะ
เหลือได้ลูกเหลือ20,000นี้ สู้ไปซื้อยังไปซื้อมาสู่ป่ะห้อง
ว้าย พวกเป็นทั่วทิพย์ทั่วแดนและตำรวจยังมาหลาย
ตำรวจกูแก้วกินตลอดเขา บ่เล่นบ่เล่นบ่หยอกซื่อๆแต่ว่าน้องๆมีแต่นิสัยดีทั้งนั้นครับ ที่เขามาเป็นแบบนี้คือ
ครับ
เขาเห็นความตั้งใจของลูกๆโอ้ยกูจะบอกคำนี้เลย
ของลูกหลาน
เขาเห็นความตั้งใจ
ของน้องนุ่ง
ของน้องๆนะครับชาวอำเภอกูแก้วของเฮาเขาก็เลยดีใจนะครับว่าน้องๆมีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับก็เลยนะครับอ่ะเมื่อสิ่งแรกที่เขาต้องการนั่นก็คืออุปกรณ์ตรงนี้
ครับ
เราก็เลยจัดหาให้นะครับ เป็นที่เรียบร้อย 124,000 บาทให้กับน้องๆ กู้ภัยอำเภอกู่แก้วส่วนๆจากบาทนะครั
คร บ
บ
เอาถ่ายรูปแน่บัตรถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาลูกๆพ่อ
เอาไทยลูกมอบเด้อบัดนี้เด้อ
พี่ๆทีมงานถึง
นะครับ
channel ถ่ายรูปหน่อยนะครับ
แอดมินไปไหนครับแอดมินระเบิด
แอดมินอลังการโชว์แอดมินเสียงหกอยู่นี่ไม่มีแอดมินลำเพลินโชว์มึงอย่า
ขอโทษคุณลืมบ่มันเมาแต่ไฟแง่พุเต จับแม่เออจับจับจับ
ถ่ายรูปหนูนะคะ
โอ้ยอย่าว่าลูกกูเถอะ ลูกเอ้ย เอายิ้มนะลูก
ถ่ายเลยค่ะบัวขา
จริง ผู้ใดผัวอีกบัน
น้องเสือ
น้องเสือเป็นผัวอีกแล้ว
ถ่ายแล้ว
โอเค
โอเค นะครับหวังว่าสิ่งที่เรามอบให้
นะครับ
หวังว่าเป็นประโยชน์กับสังคม ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับสู้ๆทุกคนนะครับ มีตัวแทนพูดขอบคุณ แฟนคลับทางบ้านไหมลูก สักคนหน่อยเร็วมา มานี่มาบอกขอบคุณพี่น้องจังหวัดดู มานี่ดู
บักลาอย่าให้เด้อเว้าดีๆลูกตั้งใจเว้าลูกลาขอบคุณที่พ่ออีแม่ เอาขอบคุณแฟนคลับทั่วประเทศไทย
ขอบคุณครับ
เอาสวด
เอากระบอกมันมาขอบคุณแม่มันก็ขอบคุณไป
แม่นเนาะ
เออ
เออ
บอกแค่คำเดียวกูกระซึ้งถึงกระดูก หนังหัวกูละละ เอา เออไม่พูดก็ได้เดี๋ยวจะโกรธฉัน ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆสุภูทุกคนนะครับที่ร่วมทำบุญนะครับในการซื้อเครื่องตัดถ่างให้กับกู้ภัยอำเภอกู่แก้วนะครับขอให้ปังๆเฮงๆร่ำๆรวยๆสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับคนที่โอนในวันที่เราไลฟ์สดนะครับขอให้มั่งมั่งมีมีสุขีสุขังมีสตังค์ใส่ตลอดปีตลอดไปและอีพอยแม่เด้อขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับนะครับครับ
แล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับผม ก่อนสิพ้อกับพี่ดอกเหมยนะครับ เต็มวงนะครับ นกขอบคุณพี่น้องสายบุญสุขุสุขคนนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดนกขอส่งกำลังแรงใจนะครับผม ไปหาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทางภาคใต้นะครับผม พี่น้องทางหาดใหญ่นะครับ พี่น้องสงขลา พี่น้องหลายๆ จังหวัดที่ได้รับนะครับผม
ประสบภัย
ก็คือเป็นจังซี่ล่ะบัดนี้ แต่ว่าเพลงใดบ่ล่ะ
บ่แม่นซ้ำติลูก
ครับ พี่น้องที่ประสบอุทกภัยในตอนนี้นะครับผม ขอให้ทุกคนทุกๆ ชีวิตปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสายบุญทุกคนนะครับ ที่ต่อยอดบุญต้นผ้าป่าเข้ามาบูชาช่อฟ้าทั้ง 5 ชุดนะครับ พี่น้อง วันนี้เฮาก็สิได้ยกช่อฟ้านำกันในมื้อฉลองศาลาการเปรียญวัดโนนสว่างสามัคคี พี่น้องชาวบ้านหนองแคนนะครับ นี่คือจุดประสงค์หลักของวันคล้ายวันเกิดของนกพงศกร แล้วก็น้องอายสกุณาภรณ์ในค่ำคืนนี้นะครับ วันนี้ให้พี่น้องม่วนซื่นกันต่อกับคอนเสิร์ตแม่ทัพดอกเหมยเต็มวงนะครับ ม่วนซื่นกันครับ ขอบคุณครับ
สุดๆ